คุณต้องเรียนรู้ที่จะยุติสงครามในโลกของคุณโดยการจบลงในใจของคุณ การยืนยันที่ทรงพลังนี้คือความเข้าใจที่สูงขึ้นอย่างแท้จริงเกี่ยวกับความจริง หากจิตใจของคุณสามารถมองเห็นภาพได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในลิขสิทธิ์เป็นภาพของจิตสำนึก คุณจะเข้าใจได้อย่างง่ายดายว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นเพียงสถานะเดียวที่สามารถแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความเสมอภาค ความยุติธรรม สันติภาพ และความสามัคคีได้อย่างไร ความเป็นจริงเป็นเพียงการสำแดงของโลกภายใน ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน เมื่อคุณยุติสงครามในความคิดของคุณ สงครามรอบตัวพวกคุณก็จะสิ้นสุดลง เพราะจะไม่มีการสนับสนุนอย่างแท้จริงสำหรับพวกเขา นี่คือเหตุผลที่คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า เมื่อจิตสำนึกของคุณก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในการทำความเข้าใจกับความเป็นจริงรอบตัว คุณก็เปลี่ยนไปตามลำดับการสร้างเส้นเวลาที่แตกต่างกันสำหรับคุณ ในขณะที่คุณเริ่มให้ความสำคัญกับการให้แทนที่ได้รับ คุณจะสอดคล้องกับความถี่ของการสร้างสรรค์ในความเป็นจริง Infinite Intelligence จะดูแลคุณหากคุณอยู่ในขั้วบริการเพื่อผู้อื่น